คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันกับแนวทางเลขเด่นล่างวิ่งล่างแม่นๆนะคะ พร้อมกับแนวทางเลขเด่นล่างสองตัวแม่นๆ มีจับชนเด่นแล้วก็สรุปให้ในท้ายคลิปด้วยค่ะ จะมีสำนักไหนบ้างและมีสถิติเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับแนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขเด่นล่างของเลขซองแจ็คพอต งวดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเลขล่างออกเก้าสี่ แต่ว่าเลขเด่นล่างของเขาไม่มีทั้งเลขเก้ากับเลขสี่เลยค่ะ มีแค่เลขหกที่ไปบนฟ้านะคะ หลุดไปนะสำหรับงวดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมา สถิติเจ็ดงวดของเขาเพิ่งจะหลุดแค่งวดเดียวเข้าทั้งหมดหกงวดนะคะก็ขอให้กลับมามีผลงานในงวดนี้ค่ะ สิบหก กันยายน เลขซองแจ็คพอต ให้เลขเด่นล่างมาสี่ตัว ก็คือเลขเก้า เลขห้า เลขสอง กับเลขเจ็ด เด่นเก้า เด่นห้า เด่นสอง กับเด่นเจ็ดนะคะ จะมาไหม งวดนี้ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อมาก็เป็นแนวทางเลขเด่นล่างของคนวันอังคารมีสถิติเดินดีมากๆค่ะ เข้ามาทั้งหมด สิบ งวดติดแล้วนะ โดยในงวดล่าสุด หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานี้ เลขเด่นล่างของเขาก็มีเลขเก้าที่มาในหลักสิบล่าง สอบผ่านนะคะสำหรับงวด หนึ่ง กันยายน งวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อกับแนวทางเลขติดล่างของคนวันอังคาร สิบหก กันยายน ให้มา สี่ ตัวเหมือนเดิมค่ะ จะมีเลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสี่ กับเลขหกเด่นเจ็ด เด่นศูนย์ เด่นสี่ กับเด่นหกนะคะ จะมาไหม จะเข้าตัวไหน จะทำผลงานเป็น สิบเอ็ด งวดติดไหม ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อไปก็คือแนวทางเลขเด่นล่างชุดนี้ของหวยสยาม เป็นเลขเด่นล่างที่มีสถิติเดินดีมากๆอีกหนึ่งสำนัก เพราะว่าเข้ามา สิบเอ็ด งวดติดเลยค่ะ ในงวดล่าสุดงวดหนึ่งกันยายนก็ให้เลขเด่นเก้า เลขเก้ามาหลักสิบล่างนะคะ สำหรับแนวทางงวด สิบหก กันยายนก็ให้มาแล้วค่ะ เลขเด่นล่างของหวยสยาม มีสี่ตัวนะคะ ก็คือเลขแปด เลขหก เลขสาม กับเลขสี่ เด่นแปด เด่นหก เด่นสาม กับเด่นสี่นะคะ จะมาตัวไหนจะทำสถิติเข้าเป็นงวดที่ สิบสอง ไหม ก็มาลุ้นกันค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดมาก็คือแนวทางเลขปักหลักสิบล่างชุดนี้ งวดที่แล้วก็มีผลงานเหมือนกันค่ะ เลขเด่นล่างมีเลขสี่ที่มาหลักหน่วยล่างนะคะ และมีสถิติทั้งหมด สิบหก งวด ยาวมาตั้งแต่งวด สิบเจ็ด มกราคมจนถึงงวด หนึ่ง กันยายน มีหลุดแค่ครั้งเดียวงวดเดียวเท่านั้นในงวด หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ เข้าทั้งหมด สิบห้า งวดเลยค่ะ และงวด สิบหก กันยายน เลขเด่นปักหลักสิบล่างก็ให้มาสี่ตัวนี้นะคะ จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม กับเลขห้า เด่นหนึ่ง เด่นสอง เด่นสาม กับเด่นห้านะคะ เลขเด่นล่างของปักหลักสิบล่างงวดนี้จะเข้าอีกไหม ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ และแนวทางเลขเด่นล่างชุดสุดท้ายก็คือแนวทางเลขเด่นล่างของเลขซองมหาเทพ ชุดนี้ค่ะ มีสถิติเดินดีมากๆเหมือนกัน ผลงาน สิบหก งวด เข้าทั้งหมด สิบห้า งวด หลุดแค่งวดเดียวในงวด สิบหก กรกฎาคม สถิติเท่ากันกับเลขปักหลักสิบล่างชุดเมื่อกี้เลยค่ะ สิบหก งวดเข้า สิบห้า งวดเท่ากันนะคะ และผลงานในงวดล่าสุด หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา เลขเด่นล่างของเขาก็มีเลขเก้าที่มาในหลักสิบล่างค่ะ งวดนี้จะเข้าตัวไหนก็มาดูกันกับแนวทางของงวด สิบหก กันยายน เลขเด่นล่างมหาเทพ ให้เลขเด่นล่างมาแค่สามตัวเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือเลขแปด เลขหก กับเลขสาม เด่นแปด เด่นหก กับเด่นสามนะคะ จะเข้าอีกไหม จะเข้าตัวไหนก็มาลุ้นกันค่ะ และจากแนวทางของทั้งห้าสำนัก ก็จะได้ตัวเลขที่เด่นชนกันมากที่สุด สามสำนัก ก็คือเลขสามกับเลขหกนะคะ เด่นล่างงวดนี้ก็คือเลขสามกับเลขหกนะ เลขเด่นล่างงวดนี้จะมีเลขสามกับเลขหกไหม ก็มาลุ้นกันค่ะ และเมื่อได้แนวทางเลขเด่นล่างมาแล้ว แอดมินก็จะมาเพิ่มเติมแนวทางเลขสองตัวล่างของแอดนานาชุดนี้ให้ลองพิจารณากันดูได้ค่ะ เพราะว่าเขามีสถิติที่เดินดีมากๆ เป็นแนวทางเลขเด่นล่างที่เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ แต่ว่าตัวเลขค่อนข้างจะเยอะเลยนะ จะซื้อตามทุกตัวก็คงไม่ไหวแน่นอนค่ะ ดังนั้นเราจะใช้เลขเด่นล่างที่หามาได้ในการคัดแนวทางสองตัวเด่นกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูสถิติของแอดนานากันก่อนค่ะ แอดมินเอามาให้ดูแค่สองงวดหลังสุดเท่านั้นนะ เพราะว่าข้อมูลรูปภาพที่แคปเอาไว้มีเยอะมากจริงๆค่ะ แอดมินหาไม่เจอค่ะ ก็เลยเอามาแค่สองงวดนะคะ แต่ที่แน่ๆ ถ้าจำไม่ผิดปีนี้แนวทางของเขาน่าจะหลุดไปแค่งวดเดียวเท่านั้นนะ สำหรับผลงานเลขเด่นล่าง สอง ตัวของแอดนานาชุดเต็ม งวด สิบหก สิงหาคม เลขออก สองแปด แนวทางของแอดนานาก็มีเลข สองแปด เข้า สอง ตัวล่างตรงๆค่ะ และล่าสุดงวด หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา เลขล่างออก เก้าสี่ แนวทางของแอดนานาก็มีเลข เก้าสี่ เข้า สอง ตัวล่างตรงๆอีกเหมือนกันนะคะ งวดที่แล้วเลขเด่นล่างของทั้ง ห้า สำนักก็ชนกันที่เลข หก เลข ศูนย์ กับเลข เก้า ถ้านำมาตัดเลขเด่น สอง ตัวของแอดนานา ก็จะเหลือทั้งหมด สิบห้า ชุด แต่ว่าแอดนานาให้เลขดับมาก็คือเลข ศูนย์ ดังนั้นตัดดับไปแล้วก็จะเหลือทั้งหมด สิบ ตัว ก็คือเลขเด่น หก กับเด่น เก้า จะเหลือเลข สอง ตัวเด่นล่างทั้งหมด สิบ ตัว ก็คือเลข เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ กับ หกห้า ซึ่งก็เหลือ เก้าสี่ ที่เข้า สอง ตัวล่างด้วยค่ะ สำหรับแนวทางเลขเด่น สอง ตัวล่างชุดเต็มของแอดนานา งวด สิบหก กันยายนก็คือชุดนี้นะคะ ส่วนเลขเด่นล่างของทั้ง ห้า สำนัก งวดนี้เด่นชนกันก็คือเลข สาม กับเลข หก ค่ะ ดังนั้นเมื่อนำมาตัดเด่นเลข สอง ตัวล่าง ก็จะได้เลข เก้าสาม แปดสาม เจ็ดสาม หกสาม ห้าสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง กับ หกสี่ แต่ว่าเลขเด่น สาม ติดเลขดับล่างของแอดนานาด้วยค่ะ ดังนั้นก็จะเหลือเลขที่เด่นมากที่สุดไม่ติดดับก็คือเลข หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง กับ หกสี่ นะคะ เด่นล่างมากที่สุดก็คือ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง กับ หกสี่ ค่ะ เลขล่างอาจจะมาใน สี่ ชุดนี้ก็ได้นะ ถ้าหากว่าแนวทางของทั้ง หก สำนักไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เอาเป็นว่าก็ขอให้แนวทางของทั้ง หก สำนักเข้าต่อเนื่องในงวดนี้อีกนะคะ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทาง เป็นแค่การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้น ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณก่อนการตัดสินใจด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล เจ้าของแนวทาง อาจารย์ทุกๆท่านที่แบ่งปันแนวทางมาให้เราได้ดูกันนะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ